สวัสดีครับ ก็ยังอยู่กับค่ายฟันเกมมิ่งนะฮะกับเกมสล็อต Titanic นะครับถ้าพูดถึงเรื่อง Titanic คงไม่มีใครรู้ไม่รู้จักนะอย่างเงี้ยเป็นหนังเก่าค่อนข้างเก่าเลย ตอนนี้ก็อยู่กับเว็บLNM 99นะฮะไงก็ใครอยากเล่นก็ผมทิ้งไลน์แอดไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะ ก็ลองแอดมาสมัครนะฮะระบบ auto ฝากถอนไม่เกิน 5 วินาทีดูแลตลอด 24 ชั่วโมงครับ ตัวเนี้ยก็จะมีตารางการจ่ายที่ผมให้ดูไปตะกี้นะ ใครดูไม่ทันก็ pause แล้วกลับไปดูได้นะครับประมาณนี้เงินทุน 500 บาท bet รอบละ25นะฮะ เสียงเพลงที่เราคุ้นเคยมากกับภูเขาน้ำแข็งเลย มา เดี๋ยวมาดูนะฮะว่าเกมสล็อต Titanic ตัวนี้รายการแตกการจ่ายจะเป็นยังไง แล้วก็ใครชอบนะฮะ ผมรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเผื่อยังไงผมอัปเดตเรื่องแบบว่า รีวิวสล็อตตัวใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาดนะ ผมก็จะพยายามหาเกมสล็อตอันไหนที่ผมเล่นแล้วหมูอาจจะไม่ได้รีวิวนะเดี๋ยวก็จะทำอันใหม่ๆให้ครบไปก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะมาย้อนดูใน top hit หรือว่ายังไงเดี๋ยวผมก็จะเข้ามา รีวิวซ้ำให้นะ หรือว่าใครมี trick อะไรยังไงดีๆ ก็ในการปั่นสล็อตหรือว่าตัวไหนปั่นดีๆ ก็ลองแนะนำกันเข้ามานะครับ มาเราก็มาปั่นกันเรื่อยๆนะฮะ มา นี่ฮะ นี่ฮะแจ็คดอสัน กับคุณโรส และภูเขาน้ำแข็งของเขา เนี่ย scatter เป็นรูปเรือ Titanic ล่มนะฮะ แล้วก็มี Blue Diamond ด้วยฮะ หัวใจมหาสมุทรโอ้โห เป็นหนังแบบคิดถึงมากเลย เร็วๆเมื่อเร็วๆนี้เพิ่งไม่นานมานี้มีทำเป็นสามมิติด้วยนะ หรือว่าแบบแต่ก่อนอะไรนะ ชื่อของ ที่ไป หนัง เป็นภาษาลาวอะไรชูรักเรือล่มเนี่ย ไปไปจัดไป ไปไปจัดไป จัดจัด โอ้โหบิ๊กงินมา โอ้แต่ว่าสล็อตตัวนี้ภาพค่อนข้างสวยนะ แต่แบบสไตล์การแตกผมว่ายังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ถ้าให้ผมพูดถึงอ่ะ จัดไป อือหือ โอ้โห super win ก็มาแล้วว่ะ เท่าไหร่ โห super win ได้แค่เท่าไหร่เนี่ยผม bet ตั้ง25 บาทถ้าเป็นสล็อตอื่นนะจะได้แบบอลังการงานสร้างกว่านี้นะสงสัยเสียค่าลิขสิทธิ์แพงกับตัวเนี้ย อือหือ เอาไปว่ะ โอ้โห แตกไป super win ทั้ง win อะไรนะ big win กำไรไม่กระเตื้องเลย อืม อืม จัดไป อือหือก็ยังนิ่งอยู่ กำไรแบบแต่กำไรทีละ10 20เอง อืม โอ้จัดไป จะถึง600ไหมเนี่ยโอเค โอ้โห โอ้โห ปั่นมาจะ50ครั้งแล้วครับ โอ้โห600หรือว่าจะพอแค่นี้ดี super win ยังได้แค่200เองอะ ครบ50ครั้งแล้วฮะในนี้เฉลี่ยสำหรับใครอยากลองเล่นก็ลองดูนะฮะสำหรับเกมสล็อตตัวนี้เดี๋ยวไงผมลองปั่นให้ดูแล้วกันจริงๆอยากเห็น scatter เข้าว่าจะเป็นยังไงนะฮะ มายังไงก็ไหนๆก็เล่นละเดี๋ยว ขออีกสักนิดนึงแล้วกันมา ปั่นต่อกันถ้าหมดก็หมดแล้วกันนะฮะอุ้ย scatter เข้าพอดีว่ะ3ครั้ง ได้ free game ครับ15รอบ rate 2เดี๋ยวมาดูนะฮะ สวยถ้ากี้ผมเกือบตัดใจแล้วนะ นี่ฮะพลังแห่งความดีครับนี่ฮะผมว่าจะรีวิวให้ดูครับ สวยๆฮะจบ scatter รอบนี้น่าจะพอแล้ว ผมจริงๆว่าจะพอแล้วลองปั่นเพิ่ม สวยสวยสวยโอ้โหชื่นใจเข้า big win นี้ดีกว่า โอเคฮะได้มาพันกว่า สวยๆครับไงก็ขอบคุณทุกคนนะฮะที่ติดตามชมมาจนจบนะฮะไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะอย่าลืมนะใครอยากเล่นเกมก็ add มาคุยกันนะฮะนี่ฮะปั่นอีก4ครั้งจบละบวกมาพันกว่าจากทุน500ก็เท่านึงแต่ว่ามันก็ไม่ได้แตกวือหวาอะไรไงครับแต่ว่ามาเล่นให้หายคิดถึงนะสำหรับหนังที่เราอาจจะแบบว่ามีบางคนชอบนะครับ หรือว่าบางคนสมมติว่า bet 25นี่ค่อนข้างเยอะนะถ้าเทียบกับทุน500ครับถ้าแตกขนาดนี้ ถ้าใครเล่นอย่าหวังแบบอยากได้กำไรอะไรมากๆเนี่ยผมไม่แนะนำสล็อตตัวนี้นะฮะแต่ใครอยากเล่นสนุกสนุกขำๆก็ลองดูนะฮะ โอเคฮะ ไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะฮะช่วงนี้โควิดก็กำลังระบาดหนักเลยฮะ ไงก็ขอให้ปลอดโรคแล้วก็ปลอดภัยนะฮะเฮงๆรวยๆกันนะครับบ๊ายบายครับผม Mega win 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 โอ้ย689สวยงาม บ๊ายบายจ้า
Oh, baby, now let me warm you up. Baby, please let me love you much. Come on, come on with me, baby.